ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่วัดบางเหลียงค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันน้องตุลวันนี้
นี่ก็จะมาทำบุญกัน
ครับผมเรามาทำบุญนะครับอ่า
ค่ะ
อ่ามาวัดบางเหลียง เดี๋ยวก็ ทำบุญนะ แล้วก็หาข้าวกินกัน ว่าเราไปที่ไหนกันบ้างนะวันนี้นะเออหนึ่งวันเอาเต็มที่เลย
ค่ะ
see you
จ้า นี่ค่ะก็จะมารอยเทียนกัน
น้องตุลวัน
อาทิตย์
สี
สีแดง
โอเค
ทำบุญยี่สิบบาทแล้วก็ ตัวเองเกิดวันอะไรอ่ะ ใส่บาตรไหมอ่ะ มาหันนะ อ๋ออ๋อนั่นไง
เราเข้าไปก่อนไป
อ่าจะมาดูค่ะ
ไป ว้าว วัดบางเหลียงครับ มันสลับซับซ้อนยังไงไม่รู้ ระวังลื่น สลับซับซ้อนมาก
ข้างใน
ไม่รู้เขาออกแบบแบบไหนนะครับ ประตูเข้าตรงแรกก็ไม่มีอะไรสักอย่าง ปิดหมดเลย
นี่สวยมาก ค่ะก็มากินข้าวที่บางพัดค่ะ
อ่าจากเราไปทำบุญที่
วัดบางเหลียงมา
วัดบางเหลียงนะ ตอนนี้เรา มาถึงบางพัดนะครับมาหาข้าวกินก่อนไป
ใช่ ไปอ่ะ
เอ้ครั้งนี้เรามาครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ไม่เราไม่ได้แล้วแต่ครั้งนี้เรามาแล้วน้ำขึ้น
เออมามาบ่อยมากครับ อ่า มีโอกาสเราจะมาอาหารอร่อยครับที่นี่ไม่แพง นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เราจะข้ามไปหมู่บ้านฝั่งนู้นนะครับ <coughs> ระหว่างทางมันจะมีอะไรบ้างน้องตุล
ก็จะมีให้เรามาดู
มีของฝากนะ
อ๋อใช่มีของฝากต่างๆเลย
อ่าเป็นกะปิเป็นปลาแห้ง เป็นหอย เป็นปู เป็น
ใช่
เออ มีครบทุกอย่าง
ใช่เพราะเขาแบบยังไงอะหาปลาแถวนี้ก็มาทำ
อ่าครั้งก่อนเรา
เออ
ไอ้อะไรนะน้องตุล ไอ
หอยหรือเปล่า
เออ เราซื้อหอยนะ
อร่อย
หอย หอยหอมเขาเรียกหอยหอม เออไปยำเอออร่อยมาก เออ วันนี้เราจะดูว่ามีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเราไปดูกัน
ใช่
ซีล นี่ครับ ระหว่างก็โป๊ะนะครับ ก็มีนักตกปลานะครับ แถวนี้ก็กระพงก็เยอะนะครับ กระชังปลาก็มี อ่า เราน่าจะมาตกปลาที่นี่สักครั้งนะ ไม่มีโอกาสเลยนะ
ได้ อืม
<laughs> เดี๋ยวเรามา เออ เดี๋ยวโอกาสเผื่อมีโอกาสได้มาสักครั้งหนึ่ง โอเค ไป นี่ครับมาถึงแล้ว ชาวบางพัดยินดีต้อนรับ <laughs> ว้าว มีของฝากทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เราไปทางซ้ายก่อน ไป ร้านอาหารเราอยู่ทางซ้าย <coughs> ของฝากมีเยอะแยะนะครับ
เดี๋ยวกินเจเดี๋ยวพาไป กินซูชิ
นี่ครับ ลูกชกก็มีชกใบเตยครับ ช่วยช่วยช่วย เป็นของของเยอะแยะเลยนะครับ ว้าว ของเยอะมากครับผม <laughs>
แกเอาไปกิน
กำลังสั่งเมนูนะครับ หัวละสองร้อยแปดสิบนะครับ สั่งอาหารได้เจ็ดอย่างครับผมอ่า ถูกกว่านี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ <laughs> เมนูปลาสองเมนู
เอากุ้งทอดกระเทียมหนึ่ง แล้วแต่
ทอดน้ำปลา
อืม ข้าวผัดนี้จะรวมอยู่ในเซ็ตได้นะคะ แต่ว่าข้าวเปล่าไม่ได้มีใน
สั่งอะไรบ้างนะ
สั่งอะไรกุ้งทอดกระเทียมกุ้งแช่น้ำปลา
ปลาทอดกระเทียม ยำสามกรอบ
อ่า
ปลาทอดผัดขึ้นฉ่าย ข้าวผัด แล้วก็อะไรอย่างหนึ่ง
กุ้งแช่น้ำปลาปะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อีกอันหนึ่ง
ทำไม่ได้
เออ
ต้มยำกุ้งทอดกระเทียมกุ้งทอดกระเทียม
มันเจ็ดอย่างนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวดูเมนูมานะ ว่าจะน่ากินขนาดไหน เซล เมนูแรกมาแล้วครับ
นี่ไม่ใช่ความผิดแต่ว่าพี่ ความผิดมี
กระพงทอด กระเทียมครับ กุ้งทอดกระเทียม กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็ยำสามกรอบครับผม มาแล้วสี่อย่างครับผม เหลืออีกสามอย่าง โอเค เอาตุน
นาย
เออน่ากินมาก
เที่ยวแล้วเนาะ
เออ
หน้าเมนูสวยมากเลย
นี่กุ้งอะไรอ่ะ
เออ
ครับเธอสั่งอะไรอ่ะใช้น้ำปลา
มันใส่น้ำปลาไง
กุ้งลายเสือไหมอันนั้นนะ
ไง
ใช่เหรอ
เออ
น่ากินเหรอ
น่ากินมากเลยนะดูนะ
ตัวติอะไรอ่ะเป็นกุ้งอะไรที่เขาค่ะ
ปกติเราใช้กุ้งทะเลไอ้ยกุ้งไอ้กุ้งขาวใช่
ขาวไหม มาเออกินแต่กุ้ง
เออนี่มันลายนะครับดูนะเนี่ยนี่ครับ เออ
ไม่เคยกินกุ้งนี้ไง
แล้วก็ตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเราอีกสามอย่างนะครับอ่า โอ้โห ว้าว น่ากินมาก มาครบแล้วครับผม นี่ครับ กระพงทอดกระเทียม ยำสามกรอบ กุ้งแช่น้ำปลา ปูนึ่ง กุ้งทอดกระเทียม เออ ข้าวผัดทะเลแล้วก็ ปลากระพงผัดขึ้นฉ่าย ว้าวเป็นไงบ้าง <laughs> ของโปรดน้องตุลนะครับ กุ้งแช่น้ำปลา ว้าว สดสดไหมน้องตุล
หวานมาก
หวานมาก เออ ว้าว เอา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 เต็มที่เลย
ที่ มาใช้บริการ นะครับเพื่อจัดงานเลี้ยงงานแต่ง นะครับในลักษณะนี้เราก็ต้องขอขอบคุณ นะครับความดีนะครับเป็นไอเดียที่ดีจากทั่วอารี ทุกท่านนะครับที่ผมมาทำหน้าที่เป็น โฆษกนะครับจัดจากงานสำหรับการเป็นโฆษก เขาจะมีของฝากนะครับไปให้คนที่บ้าน ไปให้เด็กไปให้คนแก่นะครับที่บ้าน ผมเองก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของครัวอารีในโอกาสนี้ด้วยนะครับเช่นกันวันนี้เหมือนกันนะครับในส่วนของ ฮัจญีจะมาดีหรือว่าสู้ดี บอกว่าจะกลับบ้านนะครับให้บอกนะ
จานนะ
กับฝากข้อไปคนที่บ้านสักนิดก่อนทำดีละ
จาน
นะครับจะเราต้องเราหุ่นให้เลย นะข้อผลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานเด็กดีเพิ่มพูนความดี ให้กับครัวอารี แห่งนี้ด้วยนะครับ ผมเองก็คงจะหมดหน้าที่กับการเป็นโฆษก ตามจำเป็นนะครับของทางวาลิมะในวันนี้ อีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้กับต้องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มารวมกัน
โอเค โชว์หน่อยมาโชว์หน่อย ดูครับท่านผู้ชมปู ไข่เน้นๆว้าว อืม ว้าว นี่ครับ อือหือ
น้องรอน้ำจิ้มราดในกระดองแล้วจิ้มดูข้างล่าง
อืม กุ้งแช่น้ำปลาครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้โห
คุยหมากินย่างมันกระบี่
ว้าว ต้นรีวิวหน่อย รีวิวกุ้งแช่น้ำปลาหน่อย
อร่อยหวานก็สดมากเนื้อแบบโคตรเด้ง
<laughs> ปูก็สดมากครับ ปูเนื้อแน่นมากๆเลยครับ ปูทั้งปูทั้งกุ้งทั้งปลาแบบอื้อหือ
แต่ แต่ชอบกุ้งน้ำปลามากกว่าอร่อย
<laughs> ดีครับ ดีครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับผม อือหือ อืม ขอ
แต่ว่าหนูกินมา
ขอยกนะครับ
ร้านกุ้งแช่น้ำปลาไม่เคยมีแบบนี้เลย
อืม
เพราะหนูอะหนูกับโปรตีนที่สายกินของดองเลยแหละ แค่นี้คือเหมือนก็สุดจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs>
ต้น
สรุปว่า ว้าว เป็นไงบ้างน้องตุล
ก็ไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ว่าหมดเลย
ฮะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ก็เหมือนกันอยู่นะ
<laughs> นี่ครับ โอ้ วันนี้ไม่มีรถเทศบาลมาแล้วครับ รถเทศบาลนอนไม่ลุกนะครับวันนี้
ได้
ใครใคร
ตาม
อย่า
พี่ตั้ม
อย่าพลาดพิง
<laughs> อร่อยจริงครับ ตอนแรกเรานึกว่าจะไม่ได้กินร้านนี้แล้วครับ เพราะว่ามาเขาเหมานะ เขาเหมางานแต่งนะ พอเรามาเออจะเวลาพอดีเขาเสร็จงานเสร็จพอดีพอดี
ได้ ตอนแรกคนเยอะมาก
เราก็เลยได้กินร้านเดิมครับผม ว้าว อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวค่อยว่ากัน See you
ปิดคลิปแล้วนะคะ
ปิดทริปการเที่ยววันนี้นะ เราไปทำบุญแล้วก็ไปทานข้าวกันนะ ตอนแรก เราจะไปปิดทริปกันที่เซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลเปิดวันที่สามเรายังเข้าไม่ได้นะครับ โอ้โห วันแรกเราไปเป็นไงน้องตุล
คนเยอะมาก
บ้านเราจากบ้านเราไปเซ็นทรัลระยะทางไม่เกินสามกิโลเมตรนะครับ เราไปวันแรกเราออกจากบ้านบ่ายโมงครึ่ง ไม่ได้ลงเซ็นทรัลเลยครับ วนรถอย่างเดียว รถติดมาก กว่าจะออกได้บ่ายสองสี่สิบ โอ้โห ก็วันนี้ว่าตั้งใจไปอีก ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิม รถ เต็มหมดไม่มีที่จอดนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปเซ็นทรัล วันนี้เป็นไงบ้างน้องตุล
สนุกมาก
ทำบุญเป็นไงบ้าง
<laughs> โอเค
ฮะ
ก็สบายใจอะไรอย่างงี้
และอาหารนะ
อร่อยมาก
เออ บางพัดนะครับ ใครอยากจะไปนะครับ อาหารสดมากๆนะน้องตุลนะ ก็เชิญนะ เที่ยวๆก็ติดตามนะ ใคร อ่า ช่วงนี้เราไม่ได้อัพ อ่า อัพ อ่า YouTube นานแล้วนะ
จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวดู อี พี นี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดู อี พี พี่ตั้มรับปริญญานะ โอเค เดี๋ยวรอเพลงอีกนิดนึงนะครับ โอเค see you พบกันใหม่
อย่าลืมผู้สนับสนุนของเรานะคะ คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
เจอรถเล่ยกมือทักกวักมือเรียกนะ
ค่ะ
ของเราขายไม่แพงนะครับ อ่า
สิบบาทยี่สิบ
อ่า ยังไงก็ ทั้งหกสาขานะครับ ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ ทั่วเมืองกระบี่
ค่ะ โย
น้ำผลไม้ตันคุณตั้ม
ค่ะ
อร่อยทุกน้ำ
ขายทั่วเมืองกระบี่
เย้ซิล
ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้าครัว ช่องตุลพาทัวร์คอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลพาทัวร์ ชื่อ ชื่อ ชา ดาดีดา ชีดาดีดา ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้า ครัว ช่องตุลพาทัวร์คอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลพาทัวร์ ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลพาทัวร์ ขอเชิญหญิงชาย กดติดตามช่องตุลพาทัวร์